ที่ 13 ตุลามหาโศก วิปโยคทั่วล่าประชาสยาม แสนอาลัยพระบาทเจ้าทั่วเขตคาม ในพระนามองค์พระสยามมิน ขอพระองค์เสด็จสู่ทิพสถาน ณวิมานสวงสวรรค์บรรเจิดศิลป์เหล่าพสกนิกรทั่วธานิน น้อมรำลึกองค์ภูมินนิรันดร์กาล ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานบริษัท 2S 2P Entertainment จำกัด และกลุ่มบริษัท J Barter Group Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:30 น.ค่ะ ช่วงแรกวันนี้นะคะ เราขอพาไปชมโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ ที่บ้านโคกสามัคคีตำบลต้นพึ่งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครค่ะ ภายใต้การดำเนินการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย New Corolla Altis So Excited Ever Superb King of Water โทร 02-117-9898
กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่ออย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2560 ปีละ 30 หมู่บ้าน รวม 90 หมู่บ้านทั่วภูมิภาคของประเทศ จึงมอบหมายให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 ดำเนินงานด้านการเกษตร แก่หมู่บ้านโคกสามัคคี ตำบลต้นพึ่ง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ให้เป็นหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ หมู่บ้านโคกสามัคคีมีพื้นที่ประมาณ 1,917 ไร่ มีครัวเรือนทั้งสิ้น 427 ครัวเรือน สภาพพื้นที่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีพื้นที่เกษตรกรรม 600 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ เดิมมีการปลูกพืชอายุสั้น เช่น ข้าวโพด แตงกวา ถั่วลิสง ฟักทอง ถั่วเขียว และผักเสี้ยน อาชีพหลักทำนาทำไร่ และปลูกพืชอายุสั้นในฤดูแล้ง และเนื่องจากสภาพแหล่งน้ำเป็นพื้นที่ตื้นเขิน ทำให้การระบายน้ำล่าช้า ในฤดูฝนทำให้น้ำท่วม ส่วนในฤดูแล้ง ไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรได้ จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เร่งพัฒนาสนับสนุนให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมกำกับดูแล รวมถึงควบคุมคุณภาพและประเมินผล และเปิดรับสมาชิกเข้าโครงการและทำประชาคม กำหนดพื้นที่ของราษฎรและปรับพื้นที่ของสมาชิกให้เหมาะสมกับการทำเกษตร อบรมความรู้และแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ผักในการเพาะปลูกรวมทั้งจัดหาแหล่งจำหน่าย
ได้ 230บวก 140
ส่งเสริมให้สมาชิกทำบัญชีรายรับรายจ่าย
ในฤดูแล้งเนี่ยพื้นที่เกษตรเนี่ยทำอยู่ประมาณ 10 ไร่นะครับ ซึ่งพออ่างเก็บน้ำนี่เสร็จ ปีที่ผ่านมาเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้ถึง 119 ไร่นะครับ หลากหลายแล้วก็ยังมีน้ำเหลืออยู่ที่บริเวณอ่างอีกแสนกว่าคิวนะครับ
ทำการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ส่งเสริมให้ราษฎรปลูกผักนอกฤดูกาลโดยใช้น้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ให้มีน้ำใช้ในการเกษตรได้อย่างสมบูรณ์สามารถปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปีทุกฤดู รวมทั้งสนับสนุนให้ราษฎรทำกิจกรรมปลูกผักกินได้ภายในครัวเรือนของตนเองไว้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
พืชผักเรามีเยอะ นะครับพ่อค้าแม่ขายก็เข้ามาขอซื้อที่หมู่บ้านเราเอง โดยที่พวกเราไม่ต้องนำผักไปส่งที่ตลาด มีรายได้จากการปลูกผักนอกฤดูกาลเพิ่มขึ้น
เศรษฐกิจพอเพียงนี่เราทำกันยังไงปลูกอะไรไปในพื้นที่ของตัวเองสบายใจสบายใจคือรายรับรายจ่ายแล้วมันก็ แทบจะไม่ได้ซื้อกิน ได้กินด้วยได้ตังค์ด้วยแบบว่าอยู่แบบสบายสบาย
รวมๆประมาณ 30 กว่าชนิดหมด อย่ากินไม่ให้มันได้ซื้อเราเหลือกินแล้วก็ขายก็ได้น้ำก็มีรถน้ำเขาก็ทำให้มันก็มีรายได้เสริม
ใช้พื้นที่ส่วนหลังบ้านซึ่งมีขนาดประมาณงานกว่าๆนะฮะขายตามตลาดนัดบางทีก็ขายที่บ้าน
เฮาเฮ็ดตามรอยเท้าพ่อนี่กลุ่มนปค26เพิ่นมาสนับสนุนเฮาก็ดีขึ้นชีวิตเฮาดีขึ้นหลายตั้งเยอะมีเงินใช้พร้อมเพิ่นหาทางออกให้พร้อมหั้นนะ <laughs>
ชาวบ้านที่ละทิ้งถิ่นฐานไปขายแรงงาน 200 กว่าคนนะครับในบ้านโคกสามัคคีเนี่ยก็เดินทางกลับมาทำการเกษตรที่บ้านอีกหลายรายนะครับเอาหลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ให้กับหมู่บ้านเนี่ยช่วยตัวเองได้อย่างยั่งยืนครับ
การพัฒนาด้านการเกษตรตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ชุมชนบ้านโคกสามัคคีมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความเป็นอยู่อย่างผาสุกพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน เป็นอีกหนึ่งใน 90 หมู่บ้านที่ประสบผลสำเร็จ สมกับเป็นหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ ที่พร้อมเป็นแบบอย่างในการพัฒนาชุมชนอื่นๆ ต่อไป
จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
Hotline Thailand.